ก็มีเหตุการณ์ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเขาบอกว่าเนี่ยเมียถูกผัวเนี่ยทำร้ายอย่างโหดร้ายทารุณเนี่ยจิกหัวแล้วก็ลากตัวไปกับพื้นถนนเนี่ยจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ มีภาพกล้องวงจรปิดตอนเกิดเหตุนะฮะ นี่นะครับโดยเหตุนี้เนี่ยเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับฝ่ายหญิงชื่อนางสาววาสนาหรือแอมอายุ สามสิบสาม นะฮะถูกสามีคือนายณรงค์ศักดิ์หรือนายเบิร์ตทำร้ายร่างกายนะครับได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะเย็บสามเข็มหัวคิ้วเย็บสามเข็มกระดูกโหนกแก้มข้างซ้ายร้าวมีรอยแผลฟกช้ำตามร่างกาย คือในเบิร์ตเนี่ยมาเตะแล้วก็ถีบตามตัวและตามใบหน้าแล้วก็จิกกระชากหัวจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ลากเธอไปกับพื้นถนนระยะทางไกลกว่า สี่ร้อย เมตรโอ้โหเนี่ยฮะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวสอบถามกับแอมได้เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์เกิดมาเนี่ยผ่านมาจะเกือบเดือนแล้วแต่ว่าคดีไม่คืบนะครับตอนนั้นเธอทำงานอยู่แล้วก็ในเบิร์ตเนี่ยก็เข้ามาก่อเหตุมาเตะมาถีบตามตัวตามใบหน้าแล้วก็หยิบไม้มาฟาดตามตัวเขวี้ยงมือถือเธอจนแตกเธอจึงวิ่งไปหยิบมือถือเพื่อนร่วมงานมาโทรแจ้งตำรวจแต่ยังไม่ทันได้แจ้งเบิร์ตก็ขี่รถจักรยานยนต์มากระชากหัวเธอให้ขึ้นรถไปด้วยแต่เธอไม่ยอม สุดท้ายโดนลากไปกับพื้นถนน จากนั้นเบิร์ตก็จอดรถแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอ ภายหลังเธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปนอนรักษาตัวอยู่หนึ่งคืนนะแล้วก็ไปแจ้งตำรวจสภ.คลองขลุงนะครับส่วนนายเบิร์ตเองก็ได้มีการโพสต์ภาพของเธอหลังจากที่ถูกทำร้าย พร้อมกับมีข้อความ ระบุบอกว่าขอโทษทุกอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้น ผมขอรับผิดเองไม่เกี่ยวกับแอมผมยอมรับผิดทุกอย่างต่อไปนี้ขอให้เวรกรรมและกฎหมายลงโทษผมด้วยเถอะไม่ต้องไปว่าแอมไม่มีคนผิดผมผิดเอง ผม ผู้ชายพอใครจะด่าจะว่าก็เชิญครับเออนี่ นี่บอกว่าเป็นลูกผู้ชายพอนะฮะแต่ดูสภาพฝ่ายหญิงนี่น่วมเลยนะ
อืม อืม
เออคุณวาสนาหรือแอมเนี่ยยังบอกอีกว่าตอนนี้ก็กังวลในเรื่องของความปลอดภัยเนื่องจากในเบิร์ตนั้นมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดและชอบทำร้ายร่างกายเธอบ่อยครั้งอีกทั้งยังมีเรื่องพฤติกรรมชู้สาวนะฮะ ที่เธอเนี่ยจับจับได้ว่าเนี่ยสามีเธอเนี่ยไปมีพฤติกรรมเนี่ย ชู้สาวเนี่ยหลายครั้งเธอจึงเคยอยากจะขอหย่าขาดกับในเบิร์ตนะครับ แม้ว่ายังคงมีหนี้สินนับแสนบาทที่เธอจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ก็ตามตอนนี้ก็ไม่รู้ไปขอความช่วยเหลือจากใครแล้วนี่นะฮะ เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ตอนนี้เขาไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วที่หนูแจ้ง แต่ว่าเขา เหมือนพี่ตำรวจอะเขานัดมาสองรอบแล้วเขายังบ่ายเบี่ยงอยู่สองรอบ หนูก็กลัว เขาไม่ยอมมาเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นซ้ำอีก หนูก็เลยกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะแอบคิดถ้าเกิดเหมือนว่าเราแจ้งความไปแล้วเหมือนแบบหนหมดหนทางแล้วกลัวเขาเข้าไปหาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันเป็นคดีเกี่ยวกับครอบครัวความรุนแรงในครอบครัวเขาจะมักจะบอก กันเฉยๆว่ามันเป็นคดีของครอบครัวไม่มีใครอยากยุ่งอะไรประมาณนี้แล้วหนูก็กลัวเรื่องมันจะเงียบไป
ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปหาในเบิร์ตที่จังหวัดพิจิตรเนื่องจากทราบว่าเป็นพนักงานขับรถอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่จังหวัดพิจิตรนี่นะ โดยเบิร์ตเองก็ยอมรับผิดในเรื่องที่ทำร้ายร่างกายแอมเกินกว่าเหตุ แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะไม่พอใจที่ฝ่ายหญิงด่าพ่อด่าแม่ของเขาก่อนเขาจึงบุกไปที่ทำงานและโต้เถียงกันก่อนจะทำร้ายร่างกายแอม นอกจากนี้ยังปฏิเสธด้วยว่าที่แอมกล่าวหาว่าเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องชู้สาวนั้นไม่จริงแต่ที่จริงแล้วแอมต่างหากเป็นฝ่ายที่มีชู้และเขาก็จับได้หลายครั้งแล้วมีหลักฐานทั้งคลิปทั้งแชทที่คุยกับผู้ชายคนนั้นนะฮะ เอ่อเขาบอกว่าเนี่ย ยังไม่พอนะยังจับได้ขนังคาเขาว่าแอบมีความสัมพันธ์กับชายอื่นซึ่งผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยก็คือเพื่อนร่วมงานที่เดียวกัน เดี๋ยวลองฟังในเบิร์ตหรือว่าณรงค์ศักดิ์หน่อยนะครับ
ดูหน้ามันไว้นะ เขากล่าวหาผมว่าผมมีคนอื่นทางทางที่ว่าผมไม่เคยมีไม่เคยมีใครคือปรับปรุงตัว ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวหาเงินหาทองเลี้ยงดูเขามาตลอดเขาอะจะเป็นคนประมาณว่า ห่างกันทีไรจะทะเลาะกันตลอดแต่บางทีเราคุย อ่ะโทรไปสายไม่ว่าง ถามคุยกับใครเขาก็ไม่ตอบพอหาความจริงเขาก็ไม่พูดทั้งทั้งที่ผมรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเขาทำอะไรตั้งแต่ต้นจนจบผมรู้ผมรับรู้แต่ผมไม่เคยพูดให้ใครฟังพอผมพูดพอผมจับได้เรื่องผู้ชายก็ บ่ายเบี่ยง พอมีปัญหาปุ๊บอ่ะผมผิด พอผมพูดแล้วก็คือเขาก็ไม่พูดทำเฉยทำมึนเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอ่ะถ้ามันไม่มีมูลเหตุอ่ะมันไม่เกิดขึ้นหรอกครับ คนเราลูกผู้ชายครับ
เรื่องของคดีนั้นเบิร์ตบอกว่าได้เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับแล้วก็รอตำรวจเรียกไปสอบปากคำในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่จะถึงนี้ส่วนเรื่องยาเสพติดยอมรับว่ามีบ้าง ที่ผ่านมาก็พยายามจะปรับความเข้าใจกับเมียในหลายครั้งอยากให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมเพราะก็มีลูกสาวนะฮะแล้วก็รักลูกมากอยากขอโทษสังคมแม้ว่าสังคมจะมองว่าเขาเนี่ยเป็นหน้าตัวเมียที่ทำร้ายผู้หญิงส่วนเรื่องการขอหย่าก็คงเป็นเรื่องที่ฝ่ายหญิงต้องการหย่าส่วนตัวก็ยังทำใจไม่ได้ยังรักเมียอยู่นะฮะ แต่ถ้าหากถึงที่สุดแล้วเนี่ยก็คงจะต้องปล่อยมือแยกทางกันไป แต่เรื่องนี้ครับนักข่าวก็ย้อนกลับไปที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะไปถามนางสาวแอมอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าเนี่ยมีประเด็นพาดพิงนะ
เราไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้เป็นเชิงชู้สาว แต่ถ้าเกิดเขาจะเล่นประเด็นนี้คือเหมือน
เพราะว่าเบิร์ต บอกว่าแอมนั่นแหละที่มีชู้
หลักฐานหนูก็มีพร้อมเหมือนกันค่ะที่เขามี
แอมยืนยัน กับนักข่าวอีกรอบเลยบอกว่าเนี่ย
แต่ประเด็นที่หนูมาร้องสื่อวันนี้คือหนูไม่ได้มาประเด็น
ที่เบิร์ตพูดมานั้นไม่จริงนะฮะ เธอเนี่ยไม่เคยมีการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานในทางชู้สาวแต่อย่างใด
เขามีชู้สาวหรือหนูมีชู้สาว ประเด็นที่หนูมาร้องสื่อคือเขาตบตีทำร้ายร่างกายหนู
นะฮะ ส่วนประเด็นที่เบิร์ตปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้มีชู้คือเบิร์ตปฏิเสธว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ไป
อยากบอกว่าทำไมไม่เอาความจริงมาพูดให้หมดทะเลาะกันวันที่ยี่สิบสามแต่ว่า
มีชู้เนี่ยอันนี้ ทางแอมบอกว่ายืนยันว่าเธอเองก็มีหลักฐานมากพอนะที่จะยืนยันเรื่องนี้ได้
ที่ยี่สิบสี่มาตบตีกันถ้าเกิดโมโหด่าพ่อจริง
ส่วนเรื่องที่ว่าเนี่ย หาว่าเธอไปด่าพ่อของฝ่ายชายยืนยันว่าไม่ได้ด่า
อะไรจริง ไม่มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมาวันที่ยี่สิบสี่
เพียงแต่ว่าพูดตอนทะเลาะกันว่าเวลาทะเลาะกันทีไร
ไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้เป็น
พ่อของฝ่ายชายเนี่ยมักจะเข้าข้างฝ่ายชายตลอดไม่เข้าข้างเธอบ้างเลยแถมบอกว่าเธอผิดตลอด
เชิงชู้สาว แต่ถ้าเกิดเขาจะเล่นประเด็นนี้คือเหมือน
ยืนยันเรื่องที่เกิดขึ้นจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะเธอเป็นฝ่ายโดนกระทำส่วนเรื่องว่าลูกเนี่ยใครจะเป็นคนดูแลก็ต้องรอให้กระบวนการยุติธรรมจบสิ้นลง
หลักฐานหนูก็มีพร้อม มีมานานแล้ว แต่ประเด็นที่หนูมาร้องสื่อวันนี้คือหนูไม่ได้มาประเด็น เรื่องเขามีชู้สาวหรือหนูมีชู้สาวประเด็นที่หนูมาร้องสื่อคือเขาตบตีทำร้ายร่างกายหนู
วิงวอนขอให้เบิร์ตเนี่ยเอาความจริงมาพูดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวลองฟังแอมอีกทีนึงฮะ
คือ อยากบอกว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้เป็นเชิงชู้สาว เลยแต่ถ้าเกิดเขาจะเล่นประเด็นนี้คือเหมือน หลักฐานหนูก็มีพร้อมเหมือนกันค่ะที่เขามีมีมาตั้งนานแล้วแต่ประเด็นที่หนูมาร้องสื่อวันนี้คือหนูไม่ได้มาประเด็นเรื่องเขามีชู้สาวหรือหนูมีชู้สาวประเด็นที่หนูมาร้องสื่อคือเขาตบตีทำร้ายร่างกายหนู
อยากฝากอะไรถึงเบิร์ต
คือ อยากบอกว่าทำไมไม่เอาความจริงมาพูดให้หมดทะเลาะกันวันที่ยี่สิบสามแต่ว่าวันที่ยี่สิบสี่มาตบตีกันถ้าเกิดโมโหด่าพ่อจริงอะไรจริงอะทำไม ไม่มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามมาวันที่ยี่สิบสี่ทำไมเราไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ได้เป็น
อ่า นี่นะครับ คือเรื่องชู้สาวเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ปฏิเสธนะฮะแล้วก็กล่าวหาอีกฝ่ายว่า มีปัญหาเรื่องชู้สาวนะครับอันนี้ก็เลย
หนูมาร้องสื่อ
มันก็ยังไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนหรอกแต่ว่าไอ้ที่หลักฐานชัดๆแน่เนี่ยเบิร์ตทำร้ายร่างกายผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ตีทำร้าย
ทำร้ายร่างกายคุณแอมเนี่ยอันเนี้ย หลักฐานชัดเจน
ครับ
ซึ่งตรงนี้เบิร์ตก็ต้องถูกดำเนินคดีนะฮะเจ้าตัวก็บอกว่าก็พร้อมที่จะไปให้ปากคำตำรวจนะครับ